อ่ามานะคะ
อืม
ควงคู่กันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนี้ยเขาแบบบอกว่าเหมือนคล้ายๆซีรีส์วายยูริยูริผู้หญิงนะคะแต่ว่าเป็นโบราณนิดนึงค่ะหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะ
ค่ะ อืม อ่า หวานหวาน อืม โอ้โห
ทางไทยพี บี เอส ค่ะ ก็บอกว่าน้องฟิล์มกับน้องทับทิมนะคะเขาควงคู่กันมานะคะ
ค่ะ อืม
เปิดเผยเรื่องซีรีส์เรื่องนี้หม่อมเป็ดสวรรค์นะคะ ตัวละครเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่จริง
อ๋อ
เรื่องนี้ทับทิมนะคะเขารับบทหม่อมเป็ดหรือว่าหม่อมขำค่ะ เป็นหม่อมต้องห้ามมาก่อนแต่ด้วยเหตุการณ์นะคะทำให้ต้องกลับกลายมาเป็นแบบว่าคนธรรมดาธรรมดาค่ะส่วนน้องฟิล์มนะคะ
อืม อ่า
รับบทคุณสุด หรือหม่อมสุดเป็นหม่อมต้องห้ามในสังกัดเดียวกัน
อ่า
กับหม่อมเป็ดนี่แหละค่ะ แล้วก็ต้องแยกกันแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกัน จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังน้องฟิล์มกับน้องทับทิมดีกว่านะคะ เขาจะมาเล่าให้ฟังว่าบทมันดียังไงค่ะ
อืม
ก็วันนี้เป็นวันบวงสรวงนะคะ เปิดกล้องเอาฤกษ์เอาชัยของเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ ถึงแม้เราจะแอบเปิดแบบเปิดการถ่ายทำไปนิดนึง แต่ว่าวันนี้เราก็ถือว่ามาบอกกล่าวค่ะ แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แบบเออช่วยอวยพรหน่อยให้ละครเรื่องของเราได้รับความสนใจได้รับความรักจากผู้ชมนะคะ แล้วก็หวังว่าผู้ชมจะรักคู่ของเราสองคนด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นหม่อมห้าม เป็นหม่อมห้ามมาก่อน แล้วก็มีเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ ให้เราจะต้องแบบ กลับกลายเป็นคนธรรมดา <chuckles>
ใช่ ส่วนฟิล์มมารับบทเป็นคุณสุดหรือว่าหม่อมสุดค่ะ เป็นหม่อมห้ามสังกัดเดียวกัน
อืม
ซึ่งใช่สังกัดเดียวกัน ตอนแรกอยู่สังกัดเดียวกัน แล้วเราก็แยกกันไป แล้วก็กลับมาสังกัดเดียวกันอีกเพราะอะไรมาดู
อืม
ต้องรอดูไม่อยาก spoil เยอะ แต่ว่าเรื่องนี้รับรองว่าแบบดี
จริงๆเห็นครั้งแรกก็คือได้อ่านเรื่องย่อ แค่อ่านเรื่องย่อทิมก็มีความรู้สึกว่าแบบเออทิมชอบแล้วอะ เพราะว่าเป็นคนชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์อยู่แล้ว ชอบอ่านประวัติศาสตร์อยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นแบบประวัติศาสตร์ของไทยด้วย มันทำให้เราแบบรู้สึกอิน แล้วก็อยากที่จะแบบถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วความพิเศษของเรื่องนี้ก็คือเป็นตัวละครที่มีอยู่จริงในสมัยรัชกาลที่สาม เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันท้าทายมากๆ ประกอบกับด้วยเรื่องราวที่มันแบบแปลกใหม่ในแง่ของความสัมพันธ์ของตัวละครที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
ค่ะ อย่างของฟิล์มนะคะ เป็นคุณสุด ก็ครั้งแรกที่พี่ถาโทรมา ก็แบบเอ้ยตื่นเต้น คือเอาง่ายๆคือแบบฟิล์มอะอยากเป็น แอล จี บี ที คิว อยู่แล้ว ตอนนั้นแกก็โทรมาว่า เออ มันมีโปรเจกต์ประมาณนี้นะ มีตัวละคร ตืดๆๆๆ แล้วก็ อ๋อ แล้วหนูจะได้เล่นไหมคะ <chuckles> อันดับแรก จะได้เล่นไหมนะ เราก็แบบเฮ้ย ของฟิล์ม ฟิล์ม work กับมันอยู่นานมากค่ะ ก็ลุ้นด้วยไป cast ด้วยนะ ใน ใน ในมุมของฟิล์มเนาะ ฟิล์มก็แบบ cast ด้วยอะไรด้วยเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบภูมิใจที่ได้เล่นบทนี้
จริงๆอะทิมแบบแบบสบายๆเลยนะในการที่แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่อยากให้มันมีแบบความเครียดหรืออะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมากองก็คือสนุกค่ะยิ่งแบบเจอคนที่เราแบบอ่ะรู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบสบายใจแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆบางคนที่แบบเออก็มีบางคนที่เคยเจอกันแล้วก็บางคนที่ไม่เคยร่วมงานกันเลยแต่ว่าเป็นคนที่เราอ่ะอยากที่จะร่วมงานด้วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้น การทำงานมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันราบรื่นอะแล้วก็อยากจะให้มันเป็นแบบไปตามธรรมชาติที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทีมต้องทำการบ้านพิเศษก็คือในเรื่องของ character ของตัวละคร เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวละครที่มีอยู่จริงในอดีต แต่ว่าไม่ค่อยมีใครได้พูดถึง
ส่วนฟิล์มก็รู้สึกสบายๆเหมือนกันค่ะหมายถึงว่าแอบสบายๆกว่าที่คิดไว้ตอนแรกด้วยเลยค่ะเพราะเหมือนว่าครั้งแรกที่เราอ่านบทอะมันมีความจินตนาการแล้วก็แอบมีความกังวลเรื่องของภาษาด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นภาษาที่โบราณและบางอย่างเนี่ยคือเราก็ไม่แน่ใจว่าใช้คำนี้ได้ไหมหรือว่าเราจะสามารถเติมคำบางคำเช่นว่าคำท้ายเสียงอะไรได้บ้างมันอาจจะมีความเกรงๆนิดนึงเลยแต่ว่ารู้สึกว่าสำหรับฟิล์มนะฟิล์มสบายใจ feel แบบสุดๆก็คือวันที่มาเจอพี่ทับทิมตอนที่แบบ fitting
อืม
ฟิล์มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมา <laughs> มันมา
เคมีมันมาหรือยังไง
feeling มา feeling มาส่วนเคมีเราตัดสินเองไม่ได้ไงต้องให้คนอื่นตัดสินให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ feeling เรามาแล้วตั้งแต่วันนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะดีแล้วพอมาเป็นถ่ายคิวแรกอะค่ะก็รู้สึกเลยว่าแบบเอ้ยสบายกว่าที่คิดจริงๆแล้วก็ราบรื่นกว่าที่คิด
น่าสนใจนะน่าดู
นะคะโอ้แล้วเป็นแบบว่ายูริพีเรียดด้วย
จริงค่ะ
ที่สำคัญมีตัวตนจริงด้วยนะคะก็เป็นว่าติดตามอีกหนึ่งโปรเจกต์จากไทย
ใช่ค่ะ
พี บี เอส ด้วยนะคะ